ซีรีส์สุดร้อนแรงสะท้อนสังคมนะคะ อย่างฟางเล่นไฟนั่นเอง ที่งานนี้บอกเลยว่าแรงมาแรงกลับไม่โกงค่ะ มาลุ้นกันว่าชีวิตของเปรี้ยวเนี่ยต้องเจอมรสุมอะไรกันอีกบ้าง
เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ เมื่องานนี้เปรี้ยวรู้ว่าอ้อนเป็นคนวางเพลิงเผาบ้าน จึงได้ไปแจ้งความแล้วก็ตามเอาคืนค่ะ ทางด้านฝ้ายก็ใจดีให้ครอบครัวเปรี้ยวมาพักที่คอนโด ก่อนจะช่วยฝากเข้าทำงานในผับนะคะ ขณะที่ชีวิตเริ่มฟื้นตัวก็ไม่ไหวค่ะ โดนคู่อริเก่า เตรียมคิดบัญชีย้อนหลัง งานนี้ชีวิตเปรี้ยวจะต้องเจอกับอะไรอีก ไปติดตามได้ในซีรีส์สุดร้อนแรงสะท้อนสังคมฟางเล่นไฟ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง MONO29 ค่ะ และซีรีส์ฟางเล่นไฟยังได้ชวนลุ้นรางวัลมากมาย กับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น MONO29 ค่ะ ที่จะชวนมาร่วมชิงทองและของรางวัลมากมาย พร้อมรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino 125 จำนวน 1 คัน มูลค่ากว่า 250,000 บาท เพียงติดตามชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ ทางช่อง MONO29 นะคะ และทำตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้อง แค่นี้ก็ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันแล้วค่ะ